เอาจากมันกดถ่ายตัวไหนนี่น่ะ
พอแล้วพอแล้วดังติ้งเหรอ
ว้า
มึงจะยกขึ้นสูงไอ้หนูกูไล่ไป
ว้า
อืม
หน้าพี่โลอยู่ข้างบนน่ะ
ไหนเนี่ย
ก็นิวน่ะ
อ่ากูก็ไม่ได้เป็นพ่อใหญ่ไปแล้ว
นี่
ยังไข่ไหม
หืม
ไข่
โอ้
มีมีแต่ตะเพียนน้อย
เออ
ตะเพียนหรือปลาขาว
เพียนหน่อยปลาตะเพียน
ไม่ใช่ปลาขาวนี่
ก็นายโต๊ะได้นบใหม่ก็มีแต่ตะเพียนหมู่นี่เลย
นี่เราก็ว่าปลาขาวแล้วตัวที่ขาวเนาะตัว
เปลี่ยน
เพียน
น้อยๆยาว
นั่น
ตะเพียนน้อย
นั่นก็แต่ตะเพียน
ไม่มีรุ่นใหญ่รุ่นโหลเลย มันไม่ไม่เด่น
ถ้าถ้าอยากมีรุ่นโลก็ต้องไปลำตะคองนั่นเห็นไหมที่เห็นเขาถือไว้ล่ะ
จ้ะ
เออ
ยกหน้าดินน่ะ
เออ เอากัน คนโต๊ะข้างๆเก็บเบ็ดหนีน่ะ <laughs> ไม่ธรรมดาเด็ก
ห่วยห่วย
โอ้
ห่วย
อย่างวะ โอ้นายโต๊ะก็ได้แต่มีแต่รุ่นนี้แล้วเดี๋ยว
เก็บมองลงดาบแล้วหัวหน้าต้อมมันน่ะ
บ้าน นะ
นั่นน่ะ
อืม น้ำขาดตอนแล้ว น่าหลอยคือจะมาถึงแค่ตรงนี้แหละ
แค่ไหนอ่ะ
ไปฝากนู่นนี่นี่
พวกนั้นหวานอยู่ข้างบนนู้น พวกพ่ออีหนูเจ้าของไอ้ไอ้ที่ ไอ้กระท่อมมันนะ
หน้ามาหาขอไอ้ไฟแช็กชุดดาดูดมาจะถึงนี่โลกมีเจอเขาถอยเลย มันไม่ยอมกินอ่ะ
แม่ดีนะเจ้านายเจ้านายกลับตั้งนานแล้วมัวแต่ คุยก็พิทิศดา
มีข้าวๆนั่นอย่างนี้ครับผม
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปหาคนงานด่าอะไรด่า พรุ่งนี้จะให้เขาไปปลูกฟักปลูกนั่น โอ้เลยพูดเข่าไอ้นี่หมดแหละ
อ๋อธรรมดาเรื่องธรรมชาติ
ก็สูบเดี๋ยวไม่ตีต่ำ
แล้ว
ตัวใหญ่
เขาที่ทำบ้านนี่
ฮะ
เจ้านายที่ทำบ้านนี่
ไปดูแนวทาง
โอ้ดีเลยเหลียว
พอแล้วใส่แค่นั้นก็พอ
เออ
ไม่